นี่เป็นไงว่ายน้ำทุกคนเขาก็เห็นนะในห้องเอ้ยแต่ว่าผมจะขึ้นไปได้หรือเปล่าเอ้ยขึ้นได้ว่ะเฮ้ยขึ้นได้
ดีว่ะ
<laughs> มาเอ้ยตามมานะตามมานะตามมานะเอ้ยดูนะครับว่าเขาจะตกใจหรือเปล่าว่าผมว่ายน้ำได้อะไรอย่างงี้ <laughs> ว่ายน้ำดูดิว่าจะมีคนมามุงเราหรือเปล่านี่ดูนะท่านผู้ชมผมจะไปหาคนข้างหน้านะดูว่าเขาจะมามุงผมหรือเปล่า <laughs> ว่ายน้ำครับว่ายน้ำครับจึ๊กกู้จึ๊กกู้ไอ้ก็จอดรถแล้วเออ
พี่กด
ให้มีคนมามุงเต็มเลยวะเนี่ย
สเก็ตบอร์ดได้ปะสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
อะไรละล่ะ เฮ้ยไปเรื่อยครับไปเรื่อยทุกคนตอนนี้นะที่ผมว่ายน้ำนี่คือคนในห้องนี้เขาก็เห็นนะว่าผมว่ายน้ำเหมือนกันอะไรประมาณนี้เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้อุตส่าห์ทำบัคดีเป็นชั่วโมงไม่มีใครสนใจเราเลยสักคนเป็นไปได้ยังไงวันนี้
พี่ดูเขาดูเขา
เอ้ยเดี๋ยวพี่จะไปรักษาไว้ <laughs> ดีครับ ดีครับ
แอปเปิลดูพี่นั่งนิ่งๆอ่ะแต่ก็พี่
สวัสดีครับ
เนี่ยพี่อยู่เฉยๆเนี่ยดูพี่ตอบประมูลต้องสอง
ไปว่ายน้ำกัน <laughs> ไปว่ายน้ำกัน <laughs> ตอนนี้เราก็ว่ายน้ำอยู่นะแต่ว่าเราก็ชวนเขาว่ายน้ำนะทุกคน <laughs> เฮ้ยมีคนทำบั๊ก
แอปเปิลแอปเปิลดู
เฮ้ยมีคนทำบั๊กเอารถตุ๊กๆไปทำตรงนู้นน่ะไกด์มาดูมาดูมาดูมาทำได้ไหมเนาะจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า <laughs> ทุกคนมันว่ายน้ำไปเรื่อยนะแต่ว่าเหมือนแบบคนอื่นเขาจะไม่เห็นผมว่ายน้ำนะแต่ว่าน้องเขาเห็นว่าผมว่ายน้ำนะทุกคนจริงๆเหมือนแบบมันไม่มีใครสนใจผมเลยอะดูดิ <laughs> มาพี่ได้แล้วทุกคนพวกเองทำได้เปล่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว2คนนี่ปล่อยปั๊บปล่อยมันสามารถขึ้นอันนี้ได้นะสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวเนี่ยมันสามารถขึ้นสเก็ตบอร์ดอย่างนี้ได้นะปอยดูนะครับว่าเขาจะแบบว่าตกใจหรือเปล่าตกใจหรือเปล่า
โอ้พี่แบ๊ก
<laughs> สวัสดีครับขึ้นครับขึ้นตื้อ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 
โอ้โห
ขึ้นอยู่2คนนะตอนเนี้ย <laughs> อย่างจี้เล้
โอ
ยเขาเห็นเรากระป๋อม <laughs> กระป๋อม กระป๋อมกับผีนี่ก็จี้ <laughs> ก็ว่ามีกระป๋อมนี่ว่ายน้ำโชว์เลยเป็นไงล่ะตึ๊กตื้อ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 
ไปไม่ได้ อะทำไมคนอื่นเขาทำได้กันนะพี่
<laughs> ทำไงนี่เขาก็บอกแล้วว่าทำไง <laughs> ไม่บอกครับไม่บอกครับไม่บอกทำยังไง
ทำไมหนูไปไม่ได้
<laughs> เราจะยังไม่บอกเขานะครับว่าทำยังไง
โอ้พี่
ตื้อตื้อตื้อ
มันต้องขับหรือนั่งพี่แบ๊กมันต้องขับ
นี่เอ้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปทำนะครับนี่ใครอยากทำตามมาใครอยากทำตามมา มานี่มานี่เราจะสอนคนในฟรีสไตล์ทำนะครับทุกคนปล่อยว่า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 ยไปเรามีคนแบบว่าสมรู้ร่วมคิดเลย <laughs> ถ้าเราโดนแบนหรือโดนอะไรเราก็โดนกันหมดทั้งห้องนี่แหละ <laughs> ป
โอ้ยมาช่วยเขาก่อน
อยคำถามคือเราจะขึ้นไปยังไงวะปอยน้องสาว <laughs> เราจะขึ้นไปยังไงแล้วเอ้าขึ้นไปได้ <laughs> ทำไม่ได้
โอ้นี่บอกว่า
ตอนนี้ผมไล่เขาแบบว่าไปอีกฝั่งนึงนะครับเพราะว่าผมขึ้นตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ผมขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้อะตอนนี้ผมให้น้องๆเขาสอนกันอยู่นะครับไกด์ไปสอนเขาไกด์ถึงไกด์จะทำไม่เป็นกันเถอะนั่นนะครับผมผมอยากไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะตรงนั้นน่ะโอเคทุกคนถ้าผมขึ้นสลิงนะมันจะบั๊กมันจะหายหรือเปล่านะครับทุกคนขึ้
ไม่หรอกเกลียดไปแล้ว
เอ้ย
น
ไปแล้ว
น่าจะหายเอ้ยหายแล้วไปดูนะครับว่าเขาจะทำบั๊กกันหรือเปล่าตอนนี้เฮ้ยตอนนี้ผมก็ไล่เขาไปทำแล้วนะครับมาดูกันว่าเขาจะทำกันได้หรือเปล่าไปแล้ววิ่งไปแล้วครับด้วย4 คูณ 100ครับ1 2 3ทำกันเต็มเลย <laughs> ทำกันเต็มเลย <laughs> จุกกู้จุกกู้นี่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 
หามอเตอร์ไซค์ไม่เจอวะ
นี่นี่ว่ายว่ายว่ายนี่ต้องว่ายกันอย่างนี้นี่ว่ายไปครับเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เราต้องเอามอเตอร์ไซค์มาตรงนี้นะถ้าถามว่าเอามอเตอร์ไซค์มาตรงนี้ได้ไงนะครับคำตอบเลยก็คือว่า
ไหนเต็มไปหมดเลยกูก็ว่ายอยู่ โคตรลำบากพี่
เอาขึ้นเขามาผมก็ทำลำบากอยู่นะทุกคนกว่าจะเอาขึ้นมาได้แต่ทำไมคนมาทำเยอะจังวะไม่จะจุยทุกคนครับเหมือนแบบว่ารถแบบมันจมมากอะแล้วก็แบบเหมือนคนมันจะเยอะมันแบบมันทำยากอะทุกคนผมทำมาสักพักละทำยากมากทำโคตรยากเลยทุกคนเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยอะทำอย่างนี้ไปเรื่อยอะนาย <laughs> มันทำไม่ได้อะดูดิเนี่ยผมก็ทำอยู่นะทุกคนเนี่ยแบบว่ารถเหมือนมันจมแบบโคตรจมอ่ะมันทำไม่ได้อ่ะหรือเปล่าหรือคนมันเยอะเอางี้ทุกคนผมจะปล่อยให้เขางงนะครับ <laughs> แล้วผมก็ไม่บอกว่าทำยังไงนะทุกคน <laughs> ผมจะไม่บอกเขาว่าทำยังไง <laughs> เพราะว่าผมก็ทำไม่ได้ดูดิทุกคนมันทำไม่ได้จริงๆดูดิโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องสุดท้ายกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้ห้องนี้เขางงๆกันดีกว่า
โคตรเร็วเลยอะ
<laughs> เขาน่าจะมีความพยายามนะพี่ว่าโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ผมจะมาหากินกับมอไซค์แล้วพี่
พี่วิน
โอ้หากินกับมอเตอร์ไซค์อะเกาะมอเตอร์ไซค์ดังนี่หว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่ใช่ก็เกาะ มอไซค์ดังแล้วพี่ช่วงเนี้ยต้องเกาะมอไซค์ดังว่ะ
โอเคโอเคโอเค
บั๊กมันก็ง่ายๆพี่ ประมาณนั้นน่ะ
ว่ายน้ำปะ
ใช่รู้ได้ไงวะ
<laughs>
<laughs> พี่รู้ได้ไง
กูรู้หมดแล้วมึงอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงจะมาจัดมึงจะมาอะไรกับราชาบัก
อ๋อโอเคคนเลย
อ๋อโอเคทำเป็นเปล่า
อ๋อจะว่ายน้ำเออโอ้ง่ายๆก็เหมือนที่เราเคยทำอะนะ
ใช่ผมจะพาพี่ไปว่ายน้ำใช่ช่วงไม่ถึง10 นาทีทำไงดีครับอะไรเงี้ย
เฮ้ยรถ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 
เอ้ยเฮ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 ้ยเอาลงมา <laughs> ใครวะเนี่ย
คนเป็นใครก็ว่ายไปเรื่อยๆให้มันขึ้นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมไปทำมา2-3 ตาผมได้แล้วพี่ ดูนะครับว่าพี่วินแกจะมีดวงในด้านนี้หรือเปล่านะครับเอ้ยลงมาดิลงรถดิเฮ้ย <laughs> ลงรถ
ลงรถมัน
ลงรถ
ติดนะมันไปไม่ได้อะ
ลงรถ <laughs> ไม่ลงรถอ่ะพี่วินทำไมไม่ได้วะทำไมผมมาทำพี่มันไม่ได้วะ
มึงทำได้ปะล่ะมึงทำดูดิต้องลงรถอ่ะ
เออมันไม่ลงรถอ่ะทุกคนดูดิ
ไล่มันออกไป
ออกไป
ไล่พิมพ์บอกพิมพ์บอกพิมพ์บอกมันออกไป
เนี่ยเห็นไหมแบบว่ามันจะขึ้นบนหัวเลยอ่ะดูด
ใช่มันิขึ้นอยู่แต่
เนี่ยมันจมไปเรื่อยอ่ะมันจมอ่ะรถมันจม
ถ้าเอ้ย โอ้
เออโอ้
ถามอยู่พี่ถามมันอยู่
โอ้ย
มาเอาใหม่
รถติดเหรอพี่ตามเมื่อกี้อ่ะพี่ผมไปทำมาคนทำตามทั้งห้องเลยพี่
มึงให้กูทำหรือมึงจะทำเนี่ย
ก็ พี่ทำดิอ่ะพี่ทำดิอ่ะ
ไอสัตว์ดี
เดี๋ยวนะครับว่าพี่วินเขาจะ
ชวนกูมาแล้วก็มาทำให้กูดูเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพี่วินเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับไก่ตัวนี้ <laughs> ทำได้ไหมเนาะทำได้ไหมเนาะ เออเรามาเต้นรอดีกว่าเลยจุกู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 ผมว่าเกมปิดอ่ะพี่วินคงจะทำได้ผมว่างั้น
รอก่อน
อ๋อ <laughs> รอก่อนไอ้กี้รออยู่เนี่ยรอนานแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ย ก็ยังไม่เคยทำ
อ๋อยังไม่เคยทำทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
มึงไม่มีทิกอะไรเลยเหรอมึงไม่มีทิกอะไรเลยเหรอ
ก็หันไปหันมาพี่หรือว่ารถมันยังอันนี้ไม่พอได้เปล่าได้เปล่าทุกคนเหมือนว่าพี่วินเขาจะแบบไม่มีดวงด้านนี้นะ
ไม่ได้วะ
ราชาบัคต้องเป็นของผมแล้วล่ะ
โอ้แม่งทำแค่2-3บักมึงเนี่ยไอเสียงบักเยอะ
<laughs>
มึงจะเอาตำแหน่งนี้มึงต้องเกือบโดนแบนมาก่อนเว้ย
เล่นโปรเนี่ยราชาโปรโอ้ดูดิก็ทำไม่ได้ดูดิดูดิไก่ปอยดูดิก็ทำไม่ได้ดูดิ วายก็ทำไม่ได้วาย
อะไรวะ มึงไปทำดิมึงไปทำดิ พวกมึงอะ ไปดิ
<laughs>
ลงไปน่ะมีการขยับลุงขยับรถ
อะไรก็ลองขยับดูไงมันอาจจะได้หรือเปล่านะพี่ใจเย็นสิ
แหมไก่ปล่อยดูดิก็ทำไม่ได้อะ
เอ้ยปล่อยทำได้ด้วยว่ะปล่อยทำได้แล้วพี่ดูดิดูดินั่นน่ะนั่นน่ะดูดิกำลังพี่อ่ะ
ได้อะได้แล้ว โอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> น้องก็ทำได้แล้วอ่ะเหลือแค่เราอ่ะทุกคน
แม่งไล่เลย
ดูดิ <laughs> ปล่อยทำได้แล้วเอาดิพี่วิน <laughs> แรงฮึดอ่ะพี่เปล่าทำเป็นเปล่าเราอ่ะ
ทำไมกูต้องมาทำด้วยวะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละสิ
ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ยสัตว์
วายวายทำไม่ได้วาย
พอกูทำไม่ได้มันก็ย่อเย้ยเพื่ออะไรวะเนี่ย
วายดูดิดูดิทุกคนดูดิดูไก่สองตัวทำไม่ได้ดูดิวายวายดูผมนี่ผมก็ทำอะไรเหมือนกันตอนนี้ก็ผ่านไป2
เพื่อ
ชั่วโมงแล้วทุกคนผมเปลี่ยนมาเป็น10 ห้องแล้วพี่วินก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็เขาก็ทำไม่ได้สักทีทุกคนก็ว่าแบบราชาบัคนี่ต้องเป็นของใครทุกคนก็คิดเอาละกันนะครับเนาะก็แบบว่าผมทำได้แต่พี่วินทำไม่ได้เนาะโอเคทุกคนขอลาด้วยภาพนี้นะครับทุกคนแบบว่าพี่วินแกทำไม่ได้อะก็พวกผมทำได้ปอยก็ทำได้ผมทำได้ไก่ก็ไอ้ไก่ก็ทำไม่ได้นี่หว่า ก็ว่ายน้ำไปโดนแล้วพี่วินไปไหน พี่วินฮัลโหลกลับมาก่อน <laughs> น้อยใจเลย
กูไปตามหาพระอภัยมณีแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปก่อนนะครับถ้าใครอยากทำบัคนี้ก็ลองไปทำกันได้นะเอารถมาทำอย่างนี้แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้นะ
อ๋อข้างหลังผมก็กำลังถ่ายทำรายการอยู่นะครับตอนนี้ผมเป็นนักข่าวครับผม
<laughs> พี่ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้พี่ก็เป็นคนแสดงเหมือนกันพี่ฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
8 นาทียื้อชีวิต
<laughs> แบบเมื่อกี้เลยโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ